เฮ้ยเพิ่นน้ำทำไมพอดี
เพื่อน้ำทั้งหมด
อ๋อมันประหยัดไปคืนนี่เนาะได้กินเลย รุกถึงมันอ่ะฮะ
ปลาดุกปลาเสื่อมปลากดมีแต่ปลาที่แซ่บทั้งหมด
หนาว
แดดก็พอขึ้นอยู่อยู่ รถเป็นได้
มีฮักแล้วว่าปลาดุกกระตัวมันแข็งอยู่ ปลาขาวนะมันจะหัก โอ้ปิ้งปลาดุกได้ปิ้งนี่เลย อันนี้มันจะหักแล้ว
ผลแล้วป่าซื้อแล้วเอามาโบกซื้อบัดนี้แล้วก็ปรุง นี่
เต็มหม้อพร้อมแบบนี้
วงคลนนะตี้ชัน
อ่ะทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและครับชมสบายดียามเช้า ยามเช้ามื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้นอนพี่เขาบ่ปันในสาวพรมานอนนำเมื่อคืนนี้นะ ตอนนี้เขาก็ได้ไปยามมัน ยามเบ็ดมื้อนี้ยามเบ็ดแล้วก็ยามมองแน่ทุกคนเลยแล้วก็ยามโตงนำ ฝนก็ ตกมาอีกแล้วได้ โอ้สงสัยตกมันมืออยู่บ่จักมื้อนี้ก็ บรรยากาศยามเช้าๆป้าโต ฝนตกลิ้นทุกคนเลย ป้าว่าจะไปยามเบ็ดยามมองฝนก็มาเลยทุกคนเลย เสะพอนเพิ่นแล่นมาเลย เพิ่นได้ปลาดุกใหญ่บ่ <laughs> เริ่มมาบ่เพชรนะ
โอ้บ่ค่อยง่ายแหละ
เริ่มค่อยใหญ่ละ
โตผู้เพ่งเดียว
มาเอาเชื่อแล้วดีนะ
มาเอาจอคุณลูกคำ บ้าอยู่ปลานะกัน
เอาไปหายามเบ็ดยามมองก่อนทุกคนเลย พวกเอาควายออกเลยบัดนี้ ยามตรงนำ เขาจะพอดว่าปลาเบ็ดปลาขอถือเบ็ดปลาใหญ่นึงว่ะ ไปเบิ่งก่อน ตัวใหญ่บ่ ปลาฝนกัน ฝอยไหมเลย มันตามันบอดบ่
มีบ่ได้ หมาน
<laughs> เฮ้ยสายตาบอดแล้วนะ
ได้ปลาคอใหญ่แล้ว ยังอีกหลังนึงไหน เคียวก็เข้าหน้าไปสิ
น้ำแห้งปลามันเนาะ
แห้งปลา
แง่เคียวก็เข้าเจ้านะ ตัวนี้เชน่า
มันกินปลานั่นแหละนี่นะปลาสะแงงนะ
จะตายแล้วตัวนี้
ตายแล้วบ่
หายแล้วโย่ต้องยังอยู่เทิงไปแล้ว
ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ บ้า เคียวก็เข้าเจ้า
ดอง
ถือตั้งแต่กลางคืนพูดนี้นะ ตายแล้ว
น่ะปลาคอใหญ่แล้วกินมันนะ
หน่อยเป็นไง
แล้วดาวปลาข้อใหญ่อยู่ปลาข้อใหญ่อยู่ นี่
เห็นแล้วนะ
มาแล้วสองแต้ม
กินปลาชะแง่งกันล่ะปลานั่นน่ะ
ห่างกุดน่าจะคุยได้แห้ง
ปลาเวทได้3ตัวละ ขอทั้งหมดเนาะคืนนี้แบบปลาดุกบ่ คืนนี้ปลาดุกคือ
ลูกจองมาเข่งซี่
น้ำลงแล้วเมื่อวานนี่พี่เนาะดำเนาะ ปลาลงลายเลยนะ ไปเอาควายออกก่อน ควายออกแล้วแล้วก็ หายามเบ็ดยามมองก็โทษนะ เอาควายเอาชมเป็นต้นปีนี่นะ มียากินแล้วพูนะมันต้นกับมันบีลายไปเลย พอฝนก็มาเลยได้โอ้ ไปพยายามมองก่อน มองกับมองขี้หาดเก็บเชือกกลางหน้าแถวกลางหน้านี่ พวกเขาปั่นพยายามเบ็ด โอ้มานอยู่เชือกเบ็ดนะ ถือปลาขอปลาดุก เมื่อคืนนี้เขาการถือปลาดุก เมื่อเช้านี่นะถือปลา ขอ ปลานำความเมื่อวานนี่นะวานนี้ยังเต็มอยู่น้ำแถวนี่ ขนาดนี่ความมด มองเสือตามปลาเขาเนี่ยแหละเมื่อวานนี่ ผู้อยู่แต่ถึงพี่จังมองกะ ว่าเมื่อวานนี่น้ำพี่ทุกคนเลย คือปลาเขาพี่ เขาเสือมอง หาได้ปลากะ ถืออยู่ ตะเลอขึ้นถึงถือ เขากับม่านแล้วนะโชคนี่นะ น้ำแห้งฟ้าแล้ว นี่ได้ปลาเข่งตัวหนึ่ง สลามไหลมาทับเขาทุกคนเลยหักหมด เขาหักหมดเลย มองก็ถือว่า ถือบุหลายทุกคนเลย 4-5 ตัวนี่แหละเพราะว่ามันอยู่ถึงปลายเข้าไป น้ำท่วมเมื่อวานนี้แล้วเขาเจอละ มันไปลงบนดิน ไปมันนี่กะเมื่อชงมองกับพยายามตรงก่อน คนก็ยิงมาอยู่ได้มันนี่นะ มีหนึ่งเข้าท้าตามเบิง ผู้แลเขาปั่นยามเขาปั่นอยู่ผู้ตรงผู้ เขายามเบ็ดยังมาเลยทุกคนเลย เราก็ขึ้นปิดป่ามองก่อน
ขายก็บ่ถือ
มันไปลงหมดพื้น งับมันก็คือ มันไปลงหมดพื้นใช่มันนี่นะมันค้างอยู่ปลายเข้าพี่ ลางละโตตัวนี้ก็ปลาเก่งก็เยอะทั้งหมด จะได้มาปิดป่า เก่งตัวนี้ก็หลุดละ เก็บโชคไปเจอก่อนหนาว มาหาปิดปูปิดป่าก่อนทุกคนเลยมืดฝนนะมันนี่นะ โอ้อยู่ทิ้งมืดตึบเลย เขาปั่นนอนเต็นเมื่อคืนนี่ หินหลายเพราะว่าโง่นอนอยู่ตารางนี่ ควายแค่ไหนเอาไปพูชมเป็นต้นพวกเมื่อคืนนี่ ปลากะเน่าเลยปลาเข่งกะ คือมองนะ ขอตรึงปลาเข่งตรึงธนโลดคือมองใหญ่เลย อย่าหนาวเลย ได้ป่ะแม่น ฮะ
ก็ คนมา
ได้ป่ะปะจิ๊บนะ
นี่ก็ได้
อันนี้ป่ะปะจิ๊บนะ ปะจิ๊บทั้งหมดอันนี้นะ ปะเพชรไม่มีแล้วป่ะ
เป็นหลักฐานอยู่ค่าเบ็ดอยู่
<laughs> นะ
หามองเด้
สามโต
โหลด
จำเลยโพสมีเป็นโพสประเวทกัน
กินเป็นอยู่
โก้ยง่ายๆเนี่ย
โอ้มีโพสดอแมน
แทนเขาดีแล้วครับ
แม่นี่
เอาห้าไว้แล้วกันเอาห้าคู่ไป
อยู่หันแล้ว เฮ้ยเพิ่นน้ำทำไมดิ อ๋อไม่ประหยัดไปคืนนี่เนาะได้กินเลย รุกทั้งหมดอ่ะฮะ
ปลาดุกปลาเสื่อมปลากดมีแต่ปลาแซ่บๆทั้งหมด
หนาวเวลาได้เชียว
นอนเฝ้าป่าเข้าป่าเนา
ปีงได้อยู่ดอกปีงได้อยู่ดอกดิ
โอ้ท่านหนาวมันร้อนไปซื้อ
ตัวแข็ง
ปลาดุกเยอะก็มีได้นะพี่ว่าเห็นตัวนึงตัว
เดี๋ยวเลยตรงนี้
นี่
ขาวไปเชื่อดิ
แก่ง
นี่ว่าตัวเยอะเลย
แหมนมันคือเยอะกว่านั้นอีก
ว่าแต่เชื่อดิ
ให้มันดองไปละ
เชื่อแล้วปรากฏได้นะ
ไม่ไปแล้วแม่น
โอ้เครียดนี่คือไม่ได้ไหนว้าวไปเลย
เด้ปรากฏกับตัวนึง
น่ะนี่ปลาดุกไง
เลย
อืม
เดียวแล้ว
เดี๋ยวว่าเยอะกว่าได้
ทำนี้ไปถือเบ็ดอยู่คืนนี้นะ
เยอะกว่านั้นนะ อันนี้ดิ
ยังไม่ตายดิ
ทันหนาวเลย
เลอะชะมอนี่ เลอะชะกระชามนี่
นี่เด้
เซอ จำบ่แม่นบ่ขอใหญ่นะแม่น
บ่เยอะบ่ขอใหญ่
เยอะปลาพ่อจ้า
ปลาดุกได้บ่แม่นได้
เล็ดจะปรากฏมาแล้ว
เดี๋ยว
ย่ามรถแล้ว
จะปรากฏบ่แม่
เดี๋ยว
ตัวนั้นจะเละแล้วเนาะปลาดุกตัวนั้นน่ะ
เละตะเลยเละเฮ็ดปลาแดะ กี่กับมะขาม เฮาปลายำแรง
ปลาเข่งนี่มันทันตายนี่เอาครั้งแล้วตัวนี้
ปลาเบ็ด บ่แม่นบ่นี่นะ เช็คโต นกปลดไปตรึง โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
เนี่ยจะเนี่ยเทาะยากขนาด
นะขางเชือกพุ่นละ
อันนี้กระปูหุ่นมิง ปึ๊บซัวซัว อันนี้กระปู
เออนึกว่าเทาะปลาเขาอีกเลย
โอ้ยมื้ออื่นพอดีแหละเอาหมูหุ้งมาตำ ตำเชือกกระปู
จะกระปูว่า ไม่เช้าผัดเนี่ยไม่เช้า
ยิบคือเป็นนั่นนี่ค่ะมาดูกินนะ นี่เนาะ
หามงามว่ามีเอามาเถอะ
ปลากดตัวนี้นะปลากดน้อย
มันไม่ใส่
ขอทราบ
ไปสะแง่งว่าแบบนี้มีขาวๆอยู่นี่
เออไปสะแง่ง นี่
ถ้าปลากดน้อยนะมันจะมีขาวๆอยู่นี่บ่
ปลาดุกนี่กินได้อยู่แต่เลือหนาวแห้งก็ให้แปะ
มันจะสะแง่งเนาะเนี่ย กด สะแง่งแบบนี้เออมันจะแตกต่างแบบนี้เนาะอันนี้นี่จะมีอันนี้ลายอันนี้อันนี้น้อย
เอาไป
เช็ดมือเด้อแม่
เด้เลอะกินตัวนี้ก็ทันหนาวคักไปเลยเนาะ
นะนี่กุ้งจริงก็แล้วก็แล้วอยู่ลงเยอะนี่
เอารถ
ปีตะเก้ากุ้งถือละ เตอ นี่บ่เลิกแล้วหรือบ่อันนี้ถือจิ๊บเช้าได้บ่นี่นะ เต็มหม้อน้อยเนาะ ตัวนี้ก็ปลาคือได้เลย ตัวนี้บอกปิงนะพ่อน
ปิ้งแน่แล้วก็แกงแน่ใส่แล้วแล้วก็
ปลาดุกปลาโกดปลาซึม
จะปลาตัวแซ่บ
ตัวนี้ถือตะวันนี่นะจะได้ไปไล่นำเอาขี้มันเนาะเฮ็ดไปได้ นะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปดิ หนึ่งเขาทุกคนเลย หนึ่งเขาสุกสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงป่า ปิ้งป่า เมื่อบ่มันนี่แม่นเลยนอนพี่บ่ เมื่อ นอนพี่เพื่อเชื่อเบ็ดแรง เอาสะพรเพิ่นมาจัดการมาดิ
วายยังมีมดยังเต้นลุงๆว่าลายนี่น้ำชื่อ
มันเอ้ออยู่นั้นแล้วมันงามแล้วนะมันเอ้ออยู่บนน่ะเหงแตะนั่น
ไม่บอก ฝนยังมีเบิดเพื่อจักมังน้ำลายก็โดน
เด้ตะเวนขึ้นแล้วเด้มื้อนี้ท้องฟ้าก็สีแจ้งๆแน่
ใส่ปลาก่อน
เยอะปลาไม่ไข่อยู่แม่เนาะ
โมเมนได้ ปลามันกินอิ่มซื่อ
ลุงเขายังดีเลย
แต่ใช้คืนนี่เสือบางตัวก็มีไข่แต่ปลามันไข่เต็มท้อง
เอาเข้าก่อนบาดนี้
ไข่บ่ ตัวนี้ตายแล้วเนาะที่ตาย
โอ้เรื่องของมึงบ่ จะดีแล้ว ใช่เลยแหละ
เอาว่า
โอ้ย ตะกุที
เอ็ดเฮดเป็น
ได้ข้าวไม่ แดดก็พอขึ้นอยู่เดี๋ยว รถไปไหนมันก็บกนะ ต้มเพิ่นน้ำนี่นะ
แหละปลาคอปิ้งเอามันบิแซ่บไปเลยปลาคอ
เสียบอันนี้
บิแซ่บบ่แม่น
พอคอนมีราคาแล้วพอคอน
โอ้ บัด เขาเว้าบัดบลอดเนาะต้มปลาคอใหญ่แล้วได้ อย่าปลาคอใหญ่แซ่บกูบ่มีเด้อเขาว่าปิ้งปลาดุกใหญ่ได้
เบ็ดเขาใหญ่แล้วค่ะโน้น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 
เออ
คือเบสถ้าคนกินนั่นมีเจ็บ
นี่เขาได้นะกับเจ้าบุกินเขากินค่อยๆกิน
รอบสองก็
ล้างใหม่เนาะ
มันสะอาดไปเลย
ตัวนี้เจอเออคือแล้วนะตัวนี้เนาะ
มันโคมแต่เมื่อคืนนี่
มาอีกมาอีกพี่วันนี้
มาอันนั้นนั่นเลย
นะนะคนใหญ่ละ
ลำอยู่
เชื่อเกลือก็ยาเด้อ มันแซ่บ
อ่ะตาเกือไปเร็ว ตาเป็นบ่
เยงถือก็ให้โกก
เออยังทางหลังมันมีฮัก
บิเอาไม้เส้มใช่บ่แล้วนะ
ไม่ใช่ผมกับนี่ฮะ
มีฮักแล้วว่าปลาดุกกระตุ้มแข็งอยู่
ปี ไว้เจ็บ
ปลาขาวนะมันจะหัก โอ้ปิ้งปลาดุกได้ปิ้งนี่เลย อันนี้มันเยอะครับ เต็มชื่อมันชื่อ โอ้มันนอกจากร้านมันสี่โต
มือนี่กะ ไก่ที่
เราไปฮอดแสนละ
นะตัดเจียเชื่อแกงบ่ นี่
แล้วก่อนนะมันพูดถึงชื่อยังมันยุบ
ไปตู้จิคือ
ถ้าซื้อพร้อมอันนั้นป่า ซื้อตัวแจกก็เป็นโน่ก่อน รู้แล้วบ่
อืม
มาปรุงเครื่องซีเอ็นแกงป่าก่อน
มีใครกินไม่ได้แต่จะลาดลาดลาดแกงหมด มันมาไม่ได้เห็นด้วยยังไงมันตอน
ปลาดุกปลาเสริมเนาะแกงก็คักดอก ปีงี้สำลาบอยู่เลย
ค่ะแต่ก่อไฟน้อยแล้วบัดนี้สิ
ไม่มัน มันตายหมดเลย ที่เลยนะ
ต่อไฟว่างแล้วบ่ เพื่อจะมันจะตอบจ้ะ
ต่อยกันอุ้ย
เนี่ยเงี้ยเงี้ยนะ
แน่ลืมกดนะจ๊ะ โอ้ฟดแล้วเนาะลงก่อน กุ้งบ่แม่นจ้ะ
เนี่ยก็
ว้า เกิงหม้อ
กินนั้นเมิดเด้อ
หมดแน่นอน
เดี๋ยวเจ้านอนกินอยู่เนี่ย
แระวิเซอร์บ่แระ
ซื้อละ ซื้อละ ก็คือ USN หม้ออันนี้แล้วนะคะ
นี่ แล้วก็ คนแลบป่าซื้อแล้วเอามาโบกซื้อบัดนี้แล้วก็ปรุง นะ
แล้วบอกมีว่าบอกว่าซื้อได้
เดี๋ยวรถ
เดี๋ยวอีกนะจบก็จะ
นี่
เต็มหม้อพร้อมบัดนี้
บวงขลุ่นนะตี้ชัน หอมแล้วบัดนี้ ไม่ยำนะ
ไปยายควายบ่
เอา สุกแล้วจะพรปรุงบัดนี้ ปิ้งปลานำทุกคนเลยเอาปรุง
ชิมก่อนบ่
ชิมเลย
ได้
ท่านชิมบ่ซะ
ยังได้ขลุ่นก็ โบ่งชันอะดิโบ่งยาวไม่มีมันแล้วไปสิเอาเอาเอา
น้ำลายโพเนาะ
เอาพอดี
พอดีชุด
ก็ชิมมาก่อน
วันนี้ มาปีงป่าต่อทุกคนเลย ได้จากปีง5ปีงโอ้ตัวนี้จำปลาคอใหญ่ตัวนี้
นี่
ตัวคอยตัวนี้นะ
เขาแม่นเยอะ
แม่นเยอะอีละ
อืม
ว่าปลาคอพี่แซ่บป่ะวะ
แม่นบิวปะโคน ดูพูดบ่แม่น
มันนี่หลายเมนูทุกคนเลย ปิ้งปลาแน่ตำมะโท แล้วก็แกงปลานำ
มันจะโดนไป
มาตำโทได้ ตำโทปิ้งปลาแกงปลาเฮาก็สุกแล้วเนาะพูดนะบ่
อืม เริ่มจะเย็นละค่ะ
บ่ปันกินหมดสองปิ้งละทางพี่เชอ
เนาะ
โต
เออมีโซ่
ปลาปิ้งปลาดุก บ่แม่นอิ่มเลยหรือว่าบ่แม่นนะเนาะ
มันไม่อิ่มแล้วมันนอนละ
เฮานอนล่ะ ปลาคักไปเลยทุกคนนะมันจะหนาวล่ะ งั้นคืนนี้ก็นอนเผาปลาเชื่อพยายาม
นอนเด้ที่ห้าคนเพิ่มปลาเน่า
นอน4-5 คนปลาเน่า รู้จักกันเยอะปลาเน่านี่เสียนอนตะเฮินไปเลย
มันหนาว
จะคืนเป็นขั้นละน้ำ
นี่ตัวนี้แกงปลาทุกคนเลย
โอ้โหไข่แค่ละ
แกงปลาสมุบ
เขียวๆนะกระโดด
ไปเลยย่ามันแล้ว
นะหาก้อนนึงนะพิษอ่อนเนี่ยกระโดด เป็นโฉงละที่หางนั่นนะตัวเขียวนั่น
ปีกปลาก็สุกแล้วตัวนี้ขวาก็ตัวเลย นี่ก็ตำมาโถปลาปีกปลาฮ้อนๆเลยมันนี่ บ้าปีกปลาเข่งมันชวดในยามนี้นะ เดือน11แล้ว ตัวนี้ก็สุกเลยตัวนี้ก็ ตำโทเฉพาะตำแล้วแหละปีกปลาก็สุกยังประมาณ3 ปีให้เฉพาะมาตักแกงมาดิเอ้า
มั่นใจ ป้าตกมันเลยดิ
แกงปลาดุกใช่ไหมเนาะ
ปลาดุกปลากด
เชื่อมาโบปะโก้มือชุดยอดแล้วแหละ
เธอจะเทละตั้งงะดิ
เทโรด
วงน้อยก็ได้
เหลือหม้อเลยเหลือโถ้ยเลย
มันน่าเป็นซิวจะกินข้าวแล้วพี่ตัวฟาดนะ
แม่นเหลือโถ้ย
โอ้ได้บีเทมืด เดี๋ยวตัดคือเก้า นี่มันรับละ
ยังไม่สิดา
ปีกปลาไปสุกอีกแหละปีกหนึ่ง
ใส่ละตอนหมักบัว
คือมัน
ป้าตีไม่ปีงนี่นะ ตีไม่ปีงกระดาษ
น้ำมันก็พืชท่าไว้ปิ้งก็จะเออ อยู่ดอก
เฮ้ยเนี่ยนั้นแบบนี้ ในนี้ล่ะเป็น
เอามีว่าเอาดัดดังเจอดี
จึงก็ได้เลยก็เอาลงอันนี้ก็ได้ค่อยได้อันนี้ก็
อ้าวเรียบร้อยมื้อนี้ของอยู่ของกินเฮาตำมะโท ปิ้งปลา แกงปลาปลาตัวสุดยอดมามามา FC กินข้าวเช้าเดียวมื้อนี้ ตอนนี้ก็9 โมงแล้วแหละ
โอ้ยมันจานนึงไม่รู้มาแกว่าไม่ได้กินนี่แหละ
ปลาดุก มามามา FC
จูที่เรา
กระตับกระตำมะโท
ข้าวกับพอดีโต๊ะ
ทำไมอันไปเลย ไอ้เนี่ยเจ้ากินกับตอนมื้อแล้วตอนไม่นอนอยู่บนมุ้งตอนนอนอยู่เต็นท์นี่จะบ้างอ่ะ
มามาแซ่บ
น้ำน้ำน้ำผักต้น
แค่ไหน
มามาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
แม่ครับเป็นเส้นหวาน
บงคือหลายการแล้วมื้อนี้เนาะ รถปะ
กดระเบิดเจ้านี่นะ ทำไมหน่อยเสียบเรื่องก็ได้เลยอันนี้ก็กินได้ละเด้อนะจะมาเออโอเคไม่เห็นก็เลย
น่ะมันไหมอ่ะ
คอยจะลุยข้าวเลยทั้งเรื่องข้าวทั้งมันบาทนี่ เป็นเด้อหัวหน้าไปซี่อยู่แซ่บบ่
ตัวเขาไม่กิน
ใช่ปะ
ทำถูกปิ้งปลาสุดยอดแล้วกินแล้วมาหามปิ้งปลานะ
แม่ก็คืออิ่มมากินนี่แล้วแม่
บ่
ตอนนี้อิ่ม กินนี่น้ำปันสูงถึงอยู่ไหม
บ่ได้
เกิดแล้วแบบพัดลมนะ
บ่ได้บ่ได้เด้องานคอยเด้อ
ส่วนการขนาดเลยการจะกินข้าว ปลาเค็งเนี่ยมันจะชาติ
ปลาดุกหรือมันอะไรแบบนี้เนาะปลาก็มัน
นั่นนะ เอาไม่ประมาณประมาณ
ตำมะโทปิ้งปลาโอ้ยมันสุดยอดเลย
แกงกุ้ง
ใส่ไปก่อน แล้วพระเจ้าเลยเจอกุ้ง อันนี้นะก็ว่าเยอะอันนั้นอยู่
อัน
จางอยู่
อย่างมึงอ่ะ
พอดีพอจ้าก็ว่าจะที่จาง
แกงบ่ จางหรอปะ
กินแล้วก็ได้
เจอเจอมาซื้ออีเนาะ
อยากก็ได้เข้มก็ได้ เข้ม
กินข้าวกินน้ำยาแล้วก็เอาปลาให้ปลาปั่น ตัวนี้ยามตะวันนี้อันนี้ยามเช้านี่เหรอเพิ่นนี่ พอได้ไปได้ปลานั่นนี่
ไปแล้วหมดงาม
ปั่นแล้วหรือเปล่า
ย่างปันนะ
ปั่นเลย
อันนั้นนะ
ไทยบายแล้วกัน
คลอง
นะตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยวันนี้ โอ้อาหารก็คือว่าคักได้ปิ้งปลาตำมะทูทุกคนเลยแกงปลานำตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เขาจะพรก็มาปั่นเพื่อกามือเฮาก็จะได้เข้างูเข้าควายต่อละงูควายกันนะ ผู้แหละเคิมขำผู้แหละจังมือนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม
เอามีปิ้งปลานะแม่